ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม MotoGP 2022 นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ใน EP ที่ 41 ป่ะ น่าจะ 41 นะครับ มาครับ มาต่อเลยนะครับ <coughs> ดูคติเขาผู้จัดการของดูคตินะครับ บอกว่าไม่ยอมรับข้อเสนอนะครับ แต่ดูเหมือนว่ายังจะยอมที่จะคุย เราควรลดราคาหน่อยนะครับ ได้เดี๋ยวเราต้องปรับราคาลงมาหน่อยนะครับ ประมาณนี้ดูดิ ได้ปะวะ อ่ะ ส่งไปครับ ส่วนของรอสซี่นะ เขาก็โอเคนะ 3 ล้าน แต่เราก็คงไม่ลดไปอยู่ทีมรองแล้วครับ <laughs> ก็อยู่ทีมโรงงานนี่แหละครับ ไปครับผม ตอนนี้เดี๋ยวมาดูที่ในส่วนของคะแนนนะครับ คะแนนสะสมนะครับ ตอนนี้ของเราก็อันดับ1นะครับ 160 คะแนนนะครับ อันดับ2เป็น ฟรานเชสโก บัญญาญานะครับ ก็ 246 คะแนนครับ ส่วนอันดับ3นะครับ เป็นจากค่ายยามาฮ่านะครับ กัวตาโร่นะครับ ที่คะแนนนะครับ 232 คะแนนนะครับ ก็โอเคครับ ประมาณนี้เนาะ เราจะดูแค่ในของ MotoGP นะครับ โอเค ก็ไปอยู่ที่ออสเตรเลียนะฮะ ฟิลิปไอแลนด์
Greetings from the Australian circuit of Phillip Island.
มาครับมา qualify
The first MotoGP class qualifying session is about to start and riders will have to fight for the last two places available for Q2.
ครั้งที่1 กันก่อนนะครับ อุณหภูมิก็ 14 องศานะครับ อุณหภูมิ track 31 องศานะ ครับ อากาศ ก็แจ่มใสนะ
The weather conditions
ก็มาเซตรถกันก่อนนะครับ เสียงแบบเสียงแหบๆนะ ไม่ค่อยสบายนะ <coughs> ตอนนี้ผมจะเริ่มใช้เป็น traction นะ ผมจะใช้ให้ได้สัก3นะ เพราะว่ารู้สึกว่าเล่นง่ายดีนะ เราเริ่ม
The rider makes his way confidently to the bike, about to take to the track.
เข้ามือละ แต่ก็ไม่ เร็วเท่าไหร่นะแต่ว่า มันขับง่ายดีครับ ไปครับ ไป qualify กันก่อนเลย สนามนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะ ใช้โค้งความเร็วสูงนะครับ มันจะ แอบจะ ค่อนข้างที่จะใช้ความเร็วอยู่ตลอดเวลานะ ลายไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่นะสนามนี้ผมไม่ค่อยได้ขี่นะครับ ข้างหน้าเราอเล็กมาเกรสนะครับ ประมาณนี้ครับเข้าพิทก่อนแล้วกัน
The rider is returning.
โอ้ก็ห่างกัน เกือบ2 วิครึ่ง ก็ไปเลยครับ เวลาค่อนข้างที่จะโอเคละ
The director takes us to the final results screen as the last riders enter the pit lane.
โอเคครับตอนนี้ก็ ผ่าน เข้าไป Q2 นะครับ
We're back again from the circuit for the second moto.
โอเคป่ะเราก็เริ่มกันเลยนะจะได้ไม่เสียเวลามากนะ เราจะเปลี่ยนยางดีกว่าจะได้ ไม่ต้องไปห่วงมากนะเราวิ่งกันแค่รอบสองรอบนะ ยางมันเหลือเฟืออยู่แล้ว เดี๋ยวผมว่าผมน้ำมัน เชื้อเพลิงเนี่ยเอาน้อยๆหน่อยนะครับ จะได้ไม่ต้องหนักรถนะครับ
The rider makes his way confidently to the bike, about to take to the track.
บาน โอ้เรียบร้อย เดี๋ยวลองกลับไปอีกรอบนึงจะได้
We return with
reset น้ำมันด้วย
There's movement in the pit.
เพราะว่าน้ำมันเดี๋ยวมันจะไม่พอเนาะมาเอามาแค่ครึ่งถัง น่าจะชนนะแต่ขอถ่ายรูปทำหน้าปกแป๊บนึงนะ <laughs> ปั๊บมุมนี้กำลังสวย ว่าแต่ว่า มัน แคปจอไงวะเนี่ย โอเคครับเรียบร้อย โอ๊ย มา ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวไม่ไหวละจะให้ชิวละ <coughs> มาต่อ อุ้ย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 ได้อยู่ ก็ สะกิดก้นกันไปนิดนึงนะ โอเค น่าจะพอแค่นี้นะ โอ้โหความเลย
The rider is returning to his pit, where he will study the next move with his team.
เพราะว่าเวลามันก็ ประมาณ 2 วินะ ผมวิ่งก็เฉลี่ยเท่าเดิมนะครับ ฝีมือก็ไม่ได้ดีขึ้นนะ อ่ะ รถซ่อมไป รถล้มมา เวลาห่างกัน1วินะ ก็ ค่อนข้างที่จะชัวร์นะ แล้วก็ข้ามเลยครับ ยังไงก็อยู่ แถว 1
Let's take a look at the final ranking of the second MotoGP
แถวแรก แน่นอน ครับ ก็นี่ครับอันดับในการแข่งขัน
class qualifying session.
นะครับก็อันดับ1ก็
That's the end of our broadcast.
เป็นเรานะครับอันดับ2 เป็นอเล็กลินนะ
We look forward to seeing you tomorrow.
อันดับ 3 เป็น ชื่ออะไรวะ มิเกลนะฮะ มิเกลโอลิวิล่านะครับ ก็แจ็คมิลเลอร์นะครับ อันดับที่5นะ ส่วนกัวตาโร่นะ ก็อันดับที่6นะครับ ไปลุยกัน
Good morning from Matt Birt to all MotoGP fans listening in.
รู้สึกว่ามัน จะอากาศ
We're live from the spectacular Phillip Island circuit for the Australian round of MotoGP, a jewel in the crown of the championship.
เอ้ย มันจะมีเมฆนะครับ แล้ว ก็มืดๆนิดนึงนะ
Just a few more moments and the images will take us to the cameras take us to the starting grid where riders and engineers are discussing the final details. Overcast skies and low temperatures prompted teams to look for more aggressive setups.
เฮ้ยเราจะแก้ ทำไมวะ เราเซตไป แล้วเนี่ยว่ะลืม
Many opted for a soft front tyre for greater confidence and a medium rear tyre to maintain high pace and traction.
เอ้ย ผมลืมเลย เมื่อกี้ผมตั้งคลาสไว้เท่าไหร่นะ มานี้แล้วกัน น้ำมันเต็มถังเลยครับ แล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนยางนะฮะ เปลี่ยนยางด้วย เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่มันยางเดิม เอาเป็นหน้ามีเดียม หลังเอาเป็น เอ้ย ไม่ใช่หน้าซอฟหลัง ต้องมีเดียมนะ แล้วเราก็ขี่ traction ประมาณ3ครับ มันก็ค่อนข้างที่จะ save ยางหลังได้อยู่ครับ นี่ก็รอบ warm up แหละนะครับ เดี๋ยวผมดูแป๊บว่า กดอัดวิดีโอไปยัง โอเคตอนนี้อัดอยู่นะ ก็เป็นสนามที่ค่อนข้างที่จะ สวยนะ แล้วก็ ผมว่ามันก็ขับสนุกอยู่นะ แต่แค่ถ้าใครที่ไม่ถนัดแบบว่า ใช้ความเร็วในทางโค้งอ่ะ มันก็อาจจะยากนะครับ มันจะเน้นแบบว่านอนโค้งอ่ะ นอนแบบนอนโค้งซิ่งกันอ่ะ สนามเนี้ยแบบ จะเน้นแบบ แบนโค้งกันซะส่วนใหญ่นะครับ ทางตรงยาวๆมันจะมีแค่ตรงจุดสตาร์ทนะครับ โค้งสุดท้ายไปโค้งหนึ่งอ่ะ จะมีแค่ตรงจุดนั้นอ่ะ ที่เหลือมันจะเป็นโค้งซะส่วน
The riders have completed their warm-up lap and lined up on the starting grid.
ใหญ่ โอเคครับ ตอน นี้ก็เตรียมตัวออกสตาร์ทแล้วครับ
In a matter of seconds, the lights will go out and the Phillip Island Grand Prix will begin.
มีซูซูกินะครับ อยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็ KTM นะครับ ที่จะมาประกบตัวเรานะครับ จังหวะนี้ครับ ออกตัวมาค่อนข้างดีนะครับ มาที่โค้งหนึ่ง โอ้โห แจ็คมิลเลอร์นะฮะ จากอันดับที่5นะครับ ขึ้นมาอันดับที่1นะ โอ้ กอตาโร่รถสาย รถมีอาการนะเมื่อกี้ กอตาโร่นะ ตอนนี้เราแทรกออกมาจากกลุ่มแล้วนะฮะ โชว์รอบตัดไปหนึ่งที โอ้ยผมเปิดแรงมาหน่อยเมื่อกี้ เดี๋ยวผมว่าผมต้องปรับ Engine Brake ใหม่รอทางตรงฮะ อุ้ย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  โอ้โห ชนไหม โอ้ไม่ล้มด้วย โอ้ตอนนี้ผมหลุดโค้งนะเมื่อกี้โอ้ <laughs> เรียบร้อย เดี๋ยว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอา อะไรวะเนี่ย ตอนนี้ครับตกมาอันดับที่ 14 นะครับ กำลังจะ แย่งคืนอันดับอยู่นะครับตอนนี้ก็ค่อยไล่ไปครับ หน้าเรามี ซาโก้นะครับแล้วก็ กอตาโร่นะ เกียวโอลิเวล่านะ ตอนนี้ตามหลังมาร์คมาเกสนะครับ แล้วก็มีกอตาโร่นะครับมาประกบหลัง หลุดอีกแล้วเรียบร้อย โอเคผมจะไม่ replay ละ ได้ขนาดนั้นนะ ยังเหลืออีกตั้ง5รอบนะ ยังมีโอกาสได้ลุ้นอยู่นะถ้าไม่พลาดอีกรอบนึง ผมว่าผมเอาระยะ R มันสั้นไปหน่อยนะมันเลยทำให้ balance รถไม่ค่อยดีนะ เสถียรภาพในทางตรงอ่ะมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะผมคิดว่ามันใช้โค้งไงผมก็เลยแบบว่าปรับให้มัน ระยะของ swing arm มันสั้นๆหน่อยนะเพื่อให้แบบว่าเราโค้งง่ายๆครับ แบทบินเดอร์นะ ตอนนี้อยู่อันดับที่ 11 นะ เหมือนจะหลุดอีกแล้ว กระแทกคนอื่นล้มไปแล้ว โอ้โหเรียบร้อย ล้มแล้วนะครับตอนนี้ มาอยู่อันดับสุดท้ายหมดยังนะครับ เรียบร้อยครับสุดท้ายแล้ว กำลังไล่ไปอยู่ครับตอนนี้ แต่ก็น่าจะไล่ไม่เข้าแล้วนะเราอยู่บ๊วยขนาดนี้ละ อีก4รอบนะครับเอ้ย4หรือ3อันนี้รอบที่4แล้ว นี่แหละโค้งนี่แหละที่ชอบมีปัญหานะ โอ้ยเกือบชนท้าย ผมว่าผมเอาจานเบรกหน้ามาผิดขนาดนั้นเนี่ย โอ้โหสวยครับ โดวิเซียโซ่ด้านหน้าเราครับอันดับที่15นะ โอ้แป๊บๆนะครับยางจะหมดแล้วฮะ โค้งซ้ายมันจะค่อนข้างเยอะนะฮะ สนามนี้ก็เลย ยางฝั่งซ้ายนะฮะหมดก่อนเลย แล้วผมเล่นเอายางซ้อมมาด้วย หมดเร็วเลย ตอนนี้ตามมาในกลุ่ม อันดับที่12นะครับ เฮ้ยโอ้โหชิบหายละโอ้โห คือแบบดีไม่ล้ม เหลือรอบสุดท้ายแล้วครับ ตอนนี้อยู่อันดับที่8นะครับ ไม่กล้าแตะเบรกเลยแบบยางมันไม่มีแล้วนะฮะ ล้มแน่ครับผมแตะเบรก ตอนนี้ตามโจฮันซาโก้แล้วก็ควาตาโร่มานะ โอ้ย มีอาการเห็นได้ชัดเลยนะครับเพราะว่า ยางมันเสียความยึดเกาะไปนะฮะ เข้าโค้งแล้วมันแบบดิ้นเลย โอ้ยจังหวะนี้แทรกมาได้สวยนะ อันดับที่5นะครับ โอ้น้ำมันหมดพอดี โอ้โห โอ้เกือบไปแล้วครับ
In a few minutes, the top three riders will arrive at the podium for their well-deserved podium ceremony.
ยังจบอันดับที่5นะ ครับ น้ำมันไปหมด
In the meantime, let's take a look at the MotoGP race final ranking.
จังหวะสุดท้ายพอดีเลย เอาโดน ชนปิวเลย ตอนนี้ก็อันดับ1นะครับเป็นแจ็คมิลเลอร์นะก็ดีตั้งแต่ต้นเลยนะครับ เพราะว่าออกสตาร์ทมาอันดับที่5ก็นำ1ยาวๆเลยนะครับอันดับ2เป็นอเล็กซิสเอสปากาโลนะครับอันดับ3เป็นจอห์นเมียนะครับ ก็ ระดับนี้นะครับ ก็สนุกดีนะครับ <laughs> ถึงแม้ว่าจะพลาดบ้างนะครับ ก็คะแนนสะสมก็ยังเป็นเราอันดับ1อยู่นะครับห่างกับเปโก้นะครับ25คะแนนเนาะ โอเค ประมาณนี้ครับก็สำหรับ EP นี้เป็นไงบ้างฮะก็สนุกไหมไม่รู้นะครับ ก็มา cast นะครับให้มันหายคิดถึงกันหน่อยนะครับแต่ช่วงนี้ก็มีปัญหาสุขภาพหลายอย่างนะก็ยัง ว่างก็คือจะมาทำนะครับ โอเค ประมาณนี้ ส่วนของทีมจูเนียร์ของเรานะครับโมโตทรีก็ จบอันดับที่ 9 กับที่ 6 นะครับ กลางๆนะ โอเคก็สำหรับ EP นี้นะครับ ก็ถ้าชอบก็กดถูกใจนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมนิดนึงนะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ จะได้แบบ อัพคลิปให้มันถี่ขึ้นนะครับ ถ้ามีคนติดตามเยอะนะครับ ก็โอเคครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ